จิมไม่รับเจิมรถลูกมาไม่ใช่พระเวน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  โอ้โห ใช่เจอเออเดี๋ยวอย่างนี้นะปรากฏว่ามีหลวงพ่อหลายๆวัดนะครับ เชิญผมไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกด้วยโอ้ยกูตายห่าแล้วจะให้ไปปลุกเสกพระ เอาแบบเสือดำเสือฝ้ายเสือมเหสวนอะไรอย่างนั้นนะครับ ผมมีคาถาอาคมแค่พอคุ้มครองป้องกันตัวเวลาทำหน้าที่หรือเวลาเดินทางเท่านั้นเองนะครับ
ขอคำว่าเรวัชกลิ่นเกษรตัวใหญ่ๆเลยครับผมไม่ใช่ลายเซ็นครับขอเป็น
ไม่ใช่ลายเซ็น
ไม่ใช่ลายเซ็นครับผมเป็นชื่อเลยครับ
เอาเอาอย่างนั้นเหรอ
เขาอยากได้ตัวใส่แล้วเป็นชื่อเลยครับ
ใส่แล้วมึงโดนตีหัวแน่ คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อมึงอ่ะโอ้ย เอฟ ซี ท่านนี้ มา ผมก็ขำตัวเองเหมือนกันครับบางคนให้เสกกระหม่อมก็มีนะ อ่ะ เรียบร้อย ได้อ่ะโอเคอ่ะ ปากกาหมึกมันจะแห้งแล้วมั้ง มันจะตกเฟรม เจอเจิมรถไม่เอาลูกเจิมรถนะนะ <laughs> เปิดสำนักไงมาเอ้ย เรา มันไม่มีใครช่วยเราได้หรอกครับนอกจากตัวเราเองหมั่นเจริญภาวนา เราจะทำบุญจะสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างอะไรเนี่ย การเจริญภาวนาเนี่ยดีที่สุดนะครับ